สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมก๊อฟห้าสิบวัดกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะฮะขอลัดคิวก่อนละกันพอดีมีท่านผู้ชมขอมาว่าอยากดู Xpander ใช่ไหมผมขอลัดคิวคันนี้ก่อนละกันคันนี้เพิ่งเข้านะฮะเป็นรถบ้านนะครับสภาพโอเคเลยนะราคาก็ไม่สูงมากนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคันนี้กุญแจสองดอกด้วยนะครับผมคันนี้ก็คือ Toyota AVANZA หนึ่งจุดห้า จี นะครับผมเป็นรหัสรุ่น G ไม่ใช่ท็อปสุดแต่อย่างใดแต่เน้นใช้งานนะฮะเน้นใช้งานใช้งานในครอบครัวเดินทางกันเจ็ดคนหกคนสบายสบายเพราะว่าคันนี้เป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับผมแน่นอน Avanza เนี่ยหลายๆท่านรู้จักกันอย่างดีนะเดี๋ยวเรามาชมกันว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมันมีความโดดเด่นมีความน่าใช้มีฟังก์ชันอะไรใช้บ้างนะครับผมรับชมกันในคลิปได้เลยครับ ก่อนที่เราไปชมตัวรถเรามาฟังข้อมูลก่อนนะผมคันนี้ Toyota AVANZA หนึ่งจุดห้า จี นะครับรหัสรุ่น G นะฮะปีโมเดล สองพันสิบสาม จดทะเบียนในปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์ที่ใช้ไป หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลนะครับผมและคันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ถ้าสนใจผ่อนเบาๆสบายๆเพียงเดือนละไม่เกิน เจ็ดพัน นะฮะท่านใดที่กำลังหารถครอบครัวอยากเปลี่ยนรถที่ใหญ่ขึ้นนั่งโดยสารได้เยอะขึ้นนะครับคันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆนะครับผมเพราะว่าการดูแลรักษาค่อนข้างง่ายนะฮะเกียร์มาพร้อมเกียร์สี่สปีดซึ่งมันดูแลง่ายอยู่แล้วทนทานด้วยนะครับผมหลายๆท่านอยากได้รถที่ไม่ต้องดูแลเยอะไม่ต้องจุกจิกมากคันนี้แนะนำเลยนะครับผมและยังมีคู่มือการใช้ติดรถมานะฮะกุญแจมีให้สองดอกนะผมสบายใจได้เลยนะคันนี้ครบอุปกรณ์ครบเลยโตโยต้าไม่มี book service อยู่แล้วต้องเอาตัวถังไปเช็คกับทางศูนย์บริการเอาเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาชมริ้วรอยรอบคันนะฮะสภาพโดยรวมแล้วก็ออปชันนะครับผมแน่นอนว่า Toyota Avanza ฟังก์ชันการใช้งานไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นมากเพราะเน้นใช้งานเป็นหลักนะครับในส่วนของออปชันทันสมัยในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไม่ใช่จุดขายของเขาจุดขายของเขาคือดูแลรักษาง่ายใช้งานง่ายไม่จุกจิกและก็เน้นใช้งานเป็นหลักนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นโคมไฟ multi-reflector หรือหลอดไส้ธรรมดานะครับผมด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกนะเป็นไฟตัดหมอกหลอดไส้ธรรมดานะครับการดูแลรักษาโคตรถูกนะถูกมากๆนะครับผมแล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นการดีไซน์ใหม่ซึ่งมันจะแตกต่างจากไอตัวโมเดลก่อน สองพันสิบสอง ก็คือ สองพันสิบเอ็ด นะครับอันนี้ก็คือเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เปลี่ยนดีไซน์ของไฟใหม่นะครับก็จะดูเท่ดูสวยดูน่าใช้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะแล้วก็ขยายขนาดเครื่องยนต์เป็น หนึ่งจุดห้า ลิตรนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีนะครับที่ทาง Toyota เขาได้ใส่มาใน Avanza มีการอัปเกรดอะไรใหม่ๆเข้ามานะด้านหน้ามีประมาณนี้ออปชันโดยรวมไม่มีอะไรมากนะฮะก็จะเป็นพื้นฐานเลยพื้นฐานของรถยนต์นะไปดูด้านข้างนะครับด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะลายก็จะเป็นลายสี่ก้านคู่นะฮะก็จะดูเท่นะครับผมแล้วก็ยางที่สวมใส่เป็นยางปี สองพันสิบเก้า แน่นอนว่าใช้งานได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับผมก็ช่วย save งบประมาณในการเปลี่ยนยางไปได้นะฮะด้านบนไฟเลี้ยวไม่มีนะล้นๆเลยนะครับล้นๆเลยแล้วก็ไม่มีพับเก็บด้วยนะฮะพับเก็บก็เป็นแบบมือตบเอานะครับไม่มีพับเก็บนะมือจับประตูเป็นสีเดียวตัวรถนะครับกุญแจยังเป็นกุญแจรีโมทแบบธรรมดาอยู่ยังไม่ใช่กุญแจที่ทันสมัยอะไรมากแยกออกมาเป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือรถปี สองพันสิบสอง นะฮะกุญแจนะครับผมก็จะเป็นกุญแจธรรมดานะทั้งตัวจริงนะแล้วก็ตัวสำรองนะครับผมส่วนรีโมทรีโมทล็อกรถมีแค่อันเดียวนะฮะกุญแจสำรองไม่มีรีโมทนะถ้าหายคือหายเลยนะครับผมมีแค่นี้จริงๆนะทางศูนย์เขาให้มาแค่นี้นะครับผมก็จะเป็นแค่ล็อกกับปลดล็อกเท่านั้นนะครับถือเป็นกุญแจรีโมทที่พื้นฐานพื้นฐานนะฮะอ่ะประมาณนี้คิ้วหลังคาไม่มีอะไรเลยโคมงโครเมียมไม่มีตกแต่งอะไรเลยครับล้นๆเลยอย่างที่แจ้งไปคือไม่ได้เน้นสวยหรูไม่ได้เน้นสวยงามไม่ได้เน้นออปชั่นเด่นๆนะฮะเน้นใช้งานเป็นหลักดูแลรักษาง่ายๆนะครับผมประมาณนี้นะสีสันโดยรอบก็เหลืองๆหน่อยนะรถสีขาวแน่นอนว่ามันเหลืองใช้งานมาตอนนี้ก็เจ็ดปีนะครับมันก็จะเหลืองนะมันก็จะมีคราบนะครับผมเดี๋ยวต้องเก็บสีทำความสะอาดนะครับผมมันถึงจะสวยกว่านี้อ่ะมาดูด้านท้ายในส่วนของด้านท้ายด้านบนนะฮะมีสปอยเลอร์มาไม่โล้นนะฮะโอเคมีสปอยเลอร์มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับตรงนี้ใส่มาถือว่าดีนะครับยังยังดีที่ใส่มาถ้าไม่ใส่มาคือตัวรถมันจะไม่มีอะไรเลยมันจะโล้นมันจะไม่สวยนะฮะอันนี้ก็ใส่สปอยเลอร์มามีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีกระจกไล่ฝ้านะครับยังไม่ลืมนะโตโยต้ายังใส่กระจกไล่ฝ้ามาให้นะฮะแล้วก็มีโลโก้ต่างๆติดมานะครับผมรุ่น Avanza ยี่ห้อโตโยต้านะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า รหัส G นะอ่าก็จะเป็นการบอกรุ่นเขานะครับ Parking Sensor ไม่มีนะฮะไม่มี Parking Sensor มีแค่ตัวสะท้อนแสงให้เท่านั้นเองนะในส่วนของไฟท้ายก็เป็นหลอดไส้เฉยๆนะครับผมหลอด ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทในการเปลี่ยนในการซ่อมบำรุงนะฮะถ้าไฟมันขาดก็เปลี่ยนได้แค่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทไม่แพงนะครับดูแลง่ายอ่ะประมาณนี้นะครับสีสันโดยรอบนะก็จะมีเหลืองๆบ้างเนี่ยอย่างประตูเนี่ยเหลืองเลยนะฮะเห็นไหมมันเหลืองก็จะมีร่องรอยการเก็บสีมาบ้างแล้วจากเจ้าของเก่าพอเก็บสีมามันก็ไม่เรียบร้อยก็มีการเหลืองมีคราบเหลืองมีคราบสีกระเทาะนะครับผมกันชนด้านหน้านะฮะสีเพี้ยนนะครับผมอันนี้ก็แจ้งกันเป็นข้อมูลนะก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวทางห้างสินวัดเราต้องเก็บรายละเอียดให้เราไม่ได้ขายสภาพนี้นะครับผมเดี๋ยวรอถ้าต้องการเห็นรถสวยๆ รอสักหนึ่งอาทิตย์แล้วแวะเข้ามาดูนะฮะ คันนี้บอกเลยว่าสวยแน่นอนนะ เพราะเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะ โอเค เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์และโครงสร้างว่าสวยหรือเปล่า ดีหรือเปล่า เครื่องยนต์เป็นยังไง ตามไปชมครับ มามาดูเครื่องยนต์นะครับผมคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะฮะของ Avanza เมื่อปี สองพันสิบสอง นะ เครื่องยนต์รหัส สาม เอส แซด เอฟ อี นะครับผมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้ อยหนึ่ง แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นิวตันเมตรนะครับผม คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะ ไม่เคยดมแก๊สนะครับผมสภาพเครื่องคือแบบสภาพดีมากนะครับ มาพร้อมระบบส่งกำลังแบบ สี่ สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดนั่นเอง ซึ่งณปัจจุบันนี้ในรถรุ่นใหม่ๆ อย่าง Ertiga อย่าง Xpander นะฮะ ก็ยังใช้เกียร์ สี่ สปีดอยู่ ซึ่งเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ที่ถึกและทนมาก ดูแลไม่จุกจิก ดูแลง่ายมากๆนะฮะ ก็เลยยังนิยมอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับผม อ่ะทีนี้เรามาดูคันนี้นะครับ เครื่องยนต์นะ เราได้แจ้งไปแล้วแรงม้าแรงบิดเท่าไหร่นะฮะ เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่เป็น Dual Overhead Camshaft ด้วย เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยโมเดลแรกนะฮะ แล้วก็โมเดลแรก Minor Change นะฮะ เป็นเครื่องยนต์ Single Overhead Camshaft เครื่องตัวนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถึงเครื่องจะเล็กแต่โคตรกินน้ำมันนะฮะ คือถ้าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสาม ด้วยแล้วนี่ไม่ต้องไม่ต้องไปหาความประหยัดเลย คือจะเร่งขึ้นไป แปดสิบ ทีรอบนี่วิ่งไป สามพัน รอบนะฮะ ซึ่งมันกินน้ำมันมากนะครับผม แต่เจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้ทำมาให้ประหยัดน้ำมันขึ้นกว่ารุ่นที่แล้วนะฮะ ซึ่งอัตราการกินน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ในเมืองนะฮะ สิบสอง สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งดีกว่าไอ้รุ่นก่อนหน้านี้นะ รุ่นก่อนหน้านี้ไม่ถึง สิบ โลนะครับ ออกต่างจังหวัดนะฮะ อยู่ที่ประมาณ สิบห้า สิบหก ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งถือว่าณสมัยนั้นเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดนะ เป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของอัตราการเร่งต่างไม่ได้หวือหวาอะไรมาก เน้นสายครอบครัว สายพ่อบ้าน สายชิลนะฮะ ขับเรื่อยๆ ไม่ได้เน้นกระแทกคันเร่งแรงๆ ไม่ได้เน้นออกตัวหนักๆนะ คันนี้มันไม่ตอบโจทย์กับกลุ่มคนที่ใจร้อนนะฮะเหมาะกับกลุ่มคนที่ใจเย็นสายครอบครัวจริงๆนะครับผมก็แนะนำกันไปนะอ่ะโครงสร้างคันนี้เป็นอย่างไร โครงสร้างคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าอะไรนะครับในส่วนของแก้มด้านข้างนะสองข้างสภาพสวยคานด้านหน้านะครับคานด้านหน้าสภาพดีนะฮะอ่ะทีนี้ทำไมผมถึงบอกว่าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเคยมีการแตะด้านหน้ามาแตะตรงนี้ นี่นะฮะคานกันชนนะครับผมคานกันชนด้านหน้านะครับคานหน้าหม้อน้ำเนี่ยไอ้ที่เป็นแนวตั้งลงไปเนี่ยมันเอียงนิดนึงเห็นไหมน่าจะเห็นนะในกล้องไม่ได้ไม่น่าเห็นหรอกนะครับคือมันมันไม่ตรงนะฮะมันไม่ตรงอย่างนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันคดหน่อยนึงมันคดหน่อยนึงนะฮะก็คือมีการแตะด้านหน้ามานะฮะนิดเดียวคือแตะด้านหน้ามาแค่ฝากระโปรงมันงอนะฮะฝากระโปรงมันงอก็เลยมีการทำซีลใหม่ซีลใหม่นะฮะนี่ไม่ใช่ซีลเดิมของเขานะอันนี้คือซีลใหม่นะครับทำขึ้นมาใหม่นะฮะเวลาจิกไปเนี่ยมันเราจะรู้สึกว่านิ่มมากๆนิ่มจริงๆนะฮะมันจะนิ่มไม่เหมือนของเดิมนะอันนี้คือแจ้งเป็นข้อมูลนะไม่มีที่ไหนเขาแจ้งกันใช่ไหม เออเนี่ยผมแจ้งแม่งโคตรบ้าจะขายได้ไหมวะขายได้ดินะขายได้คือมันไม่ได้ชนหนักจนโครงสร้างผิดเพี้ยนมันแค่แตะแตะหน้ามาเท่านั้นเองแต่ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับผมถ้าแตะหน้ามาจริงๆแรงจริงๆคานหน้าเบี้ยวจริงเฮ้ยเขาเปลี่ยนคานเขาไม่ซ่อมกันนะฮะแต่ถ้ามีแค่แตะเบาๆบิดนิดเดียวอันนี้เขาซ่อมเขาไม่เปลี่ยนนะครับแต่ถ้าชนมาหนักๆเลยถึงเครื่องเงี้ยเปลี่ยนหมดแล้วนะฮะเขาไม่มานั่งดัดหรอกเสียเวลาใช่ไหมเอออันนี้ก็บอกให้เป็นข้อมูลนะครับผมก็ลองตัดสินใจกันดูนะฮะไม่มีใครเขาบ้าบอกแบบผมหรอกนะจริงๆเคยดูรีวิวแล้วมาบอกเฮ้ยคันนี้ชนมาอย่างนี้ป่ะไม่มีมีกูคนเดียวนี่แหละ แต่กล้องยิ้มเลย ไม่ต้องยิ้มมาดูด้านข้างนะครับด้านข้างดูเหมือนทุกคันดูเหมือนทุกคันเลยนะฮะเพราะว่าอะไรทำไมผมต้องดึงทุกคันเออก็มันมีลูกค้าที่เขาดูรถไม่เป็นน่ะแล้วเขาดูไม่เป็นจริงๆก็ต้องดึงให้ดูทุกคันป่ะอ่าเนี่ยก็ดูว่าเม็ดอาร์คแผ่นเหล็กเห็นไหมสามชั้นสองชั้นคือเห็นได้ชัดเลยแล้วถ้ามันมีซ่อมมามันจะเป็นยังไงล่ะมันก็จะเป็นชิ้นเดียวกันเว้ยเพราะว่าเขาใช้สีโป๊ในการปาดในการดัดเชื่อมในการทำให้มันเรียบร้อยนะฮะแผ่นเหล็กมันก็จะไม่ได้ทับซ้อนกันอย่างนี้หรอกมันก็จะเป็นแผ่นเดียวกันไปเลยนะครับอันนี้คือสภาพเดิมจากโรงงานนะฮะมีแตะแค่ด้านหน้ามาเท่านั้นนะด้านข้างคือสวยเลยเนี่ยรอบบานเลยอ่ะดึงแม่งเลยนี่นะเห็นนะเม็ดอาร์คแผ่นเหล็กคือชัดชัดเป๊ะนะฮะชัดเลยเหล็กกี่แผ่นนี่คือเห็นเลยนะฮะอันนี้คือสภาพโคตรสวยนะด้านข้างนะครับอ่ะมาดูด้านข้างประตูหลังเดี๋ยวขอเก็บก่อนเก็บยากชิบหายเลยปึ๊บ นะ นี่นะ นี่คือประตูหน้านะประตูหลังประตูหลังต่อมานี่นะฮะประตูหลังสังเกตไหมยางกันเสียงมันจะไม่มีบวมๆออกมาเหมือนประตูด้านหน้าเพราะว่าเขาลดคอร์สไงเน้นประหยัด นะเน้นประหยัดคันนี้เก็บเสียงไม่ดีผมบอกเลยเก็บเสียงไม่ดีเสียงลมเข้าแน่นอนนะฮะเนี่ยมันไม่มีนวมเห็นป่ะมันเป็นแค่ไอ้ที่คุมเอาไว้เฉยๆอ่ะเออมันไม่เหมือนบานหน้านะก็ต้องทำใจนิดนึงนะฮะเพราะรถเน้นสายประหยัดนะครับเน้นสายประหยัดเน้นงบประมาณไม่เยอะนะนี่โครงสร้างสวยนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คแผ่นเหล็กโหแม่งโคตรชัดแม่งโคตรคมเลยอย่าเอามือลูดนะเลือดออกนะคมจริงนะฮะนี่สวยเลยนะประตูหลังมาไปดูประตูท้ายต่อนะซีลประตูนี่ซีลประตูลืมบอกซีลประตูนะฮะมันจะเท่ากันทั้งเส้นนะตรงไหนโค้งมันก็จะยับยับหน่อยนะอันนี้คือปกตินะครับไอตัวสัญลักษณ์คำว่าล็อกล็อกเด็กนะล็อกกันเด็กเปิดประตูเล่นก็ยังชัดอยู่ถ้าพ่นสีมาเนี่ย มันหายมันจะไม่เห็นรอยอย่างนี้นะเพราะร่องมันร่องมันตื้นถ้าเราพ่นสีเข้าไปอีกคือมันจะเรียบเนียนไปเลยอ่ามันจะไม่ไม่เห็นคำว่าล็อกนะครับผมอ่ามาดูท้ายอันนี้คือดีหน่อยนะไอ้รุ่นก่อนหน้านี้มันไม่มีเปิดอย่างนี้นะต้องไปเปิดข้างในห้องโดยสารเออถ้าคุณใช้ Avanza รุ่นแรกคุณจะรู้แม่งโคตรลำบากลำบนเลยอันนี้ใส่เพิ่มมาคือดีมากนะครับอ่ะด้านท้ายนะหัวน็อตเดิมๆนะฝากระโปรงท้ายเดิมๆซีลขอบประตูท้ายสวยๆนะครับผมเท่ากันทั้งเส้นนะรางน้ำสองข้างเม็ดอาร์คสองข้างอยู่เหมือนเดิมนะครับซ้ายขวาเหมือนกันนะตำแหน่งเดียวกันนะครับตำแหน่งเดียวกันซ้ายขวานะก็สังเกตดีๆนะครับนี่ฝากระโปรงเดิมนะแล้วตรงนี้ดูยังไงดูไม่ยาก นี่นะดึงนี่ดึง นี่ตัวถังตัวถังเดิมนะครับตัวถังเดิมนี่ไม่มีชนท้ายอุ้ยไม่มีชนท้ายนะฮะสภาพสวยมากๆนี่สภาพเดิมจากโรงงานนะครับผมก็มีสแตมเซเว่นด้วยนะฮะเป็นรุ่นโนบิตะนะครับผม นะเก่ามากแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยเก็บกลับไปที่เดิมนะ ก็ตบๆเข้าไปนี่ง่ายๆนะครับแล้วเบาะแถวสามสามารถพับเพิ่มพื้นที่ได้แต่ของ Avanza เนี่ยจะเป็นการพับและพลิกนะฮะพับเสร็จแล้วก็พลิกไปนะครับผม ก็เพิ่มพื้นที่การขนสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังสู้กับพวก Ertiga ไม่ได้เพราะว่า Ertiga พับไปแล้วเรียบเลยนะฮะเรียบเลยคือแถวสองแถวสามเนี่ยเวลาพับมันจะต่อกันเลยนะฮะมันทำให้พื้นที่การวางของอะไรเนี่ยกว้างกว่าแต่ถ้า Avanza เนี่ยมันก็วางได้แค่ช่วงท้ายเพราะว่ามันไม่ได้เชื่อมต่อกันใช่ไหมอ่าตรงนี้ก็เป็นจุดด้อยของ Avanza นะอันนี้คือผมบอกให้ลองตัดสินใจกันดูนะแต่โดยรวมนะถ้าคุณซื้อไปใช้นั่งโดยสารน่ะเป็นรถที่ดีนะเป็นรถที่คุ้มเพราะว่าไม่แพงผ่อนเดือนละไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะครับแล้วสภาพนี้ผมต้องบอกว่าสภาพค่อนข้างดีมากนะเป็นรถบ้านกุญแจสองดอกมีคู่มือการใช้ให้ก็คือมันครบเลยอะตอนออกห้างมายังไงนะตอนนี้ก็ยังครบอยู่อย่างนั้นนะก็ถือว่าเป็นรถสภาพดีรุ่นหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับว่ามีอะไรให้ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้ใช้บ้างนะครับเพราะว่า Avanza เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าออปชั่นไม่ค่อยมีนะฮะเดี๋ยวเรามาตามชมด้านในกันครับ อ่ะเรามาดูภายในกันครับโอ้ทำไมกูนั่งท่านี้ก็ไม่รู้นะฮะคือภายในเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยเวลาเราพับเบาะแถวสามมาเห็นป่ะมันจะเป็นลักษณะนี้มันทำให้พื้นที่การโดยอ่าการขนของเนี่ยมันหายไปค่อนข้างเยอะถ้าเทียบกับ Ertiga ใช่ไหม Ertiga ที่เป็นโมเดลเดียวกันนะคือพับแล้วมันเรียบไปเลยอ่ะเออมันดีมากนะครับแต่ไอ Avanza เนี่ยมันออกแบบมาบ้าๆบอนะฮะ พับแล้วยกพื้นที่ได้แค่นี้เองในการขนของเนี่ยแค่นี้คือให้ตากล้องไปนอนอ่ะนอนได้นะครับมันก็ถือว่ากว้างแหละก็ถือว่ากว้างไม่ได้แคบอะไรแต่ถ้าคุณจะนั่งโดยสารก็พับมันลงไปอย่างนี้นี่แล้วก็พนักพิงเนี่ยจะเป็นแบบห้าสิบ ห้าสิบนะเป็นแยกซ้ายขวานะครับผมก็ถือว่านั่งโอเคเนี่ยนั่งโอเคเลยพื้นที่การนั่งโดยสารถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้คนตัวสูงนั่งได้คนตัวสูงนั่งได้เลยเพราะว่ามันสามารถปรับเอนได้นิดหน่อยสุดแล้วได้แค่นี้อ่ามันได้แค่นี้มันปรับเอนไม่ได้นะครับได้แค่นี้เวลานั่งก็จะนั่งชันเข่านิดนึงถามว่าน่าเกลียดไหมไม่ได้น่าเกลียดมากนั่งโดยสารได้สูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะเว้ยผมอะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เนี่ยนั่งแล้วก็มันก็ไม่ได้อึดอัดอะไรมากเห็นป่ะนั่งโดยสารได้นะครับในระดับหนึ่งแต่ถ้านั่งเดินทางไกลๆเนี่ยอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะเพราะว่ารถมันค่อนข้างโคลงเคงนิดนึงนะเพราะว่าตัวถังมันสูงนะครับ Avanza ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ารถค่อนข้างโคลงนะฮะก็ต้องทำใจนิดนึงนะแต่ว่าถ้าเป็นเด็กนั่งด้านหลังคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยเหลือๆเข่าไม่ติดหรอกถ้าเป็นเด็กแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับจะประมาณนี้เวลานั่งก็จะประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็เดินทางไกลๆก็อาจจะเวียนหัวนิดนึงอาจจะต้องมีแวะปั๊มบ้างนะครับเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อเพราะว่ามันค่อนข้างชันเห็นไหมเข่ามันค่อนข้างชันนะนั่งนานๆแล้วอาจจะปวดเข่านะครับผมโอเคด้านท้ายก็มีประมาณนี้แหละมีแค่ช่องวางแก้วน้ำให้นิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าแถวที่สองนะครับขอลงก่อนปึ๊บ อ่ะแถวที่สองก็จะเป็นพับแบบห้าสิบ ห้าสิบเหมือนกันแต่ทีเนี้ยมันเวลายกมันไม่ได้ยกทั้งหมดมันก็คือแบ่งเป็นห้าสิบ ห้าสิบเลยนะฮะขึ้นลงก็พับเบาะก่อนง่ายๆทีนี้แถวสองแถวสองเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วคือนั่งสบายนะครับปรับหัวหมอนขึ้นมาหน่อยนึงประมาณนี้ อ่ะมันก็จะนั่งสบายมีช่องแอร์ให้นะฮะสามตอนนะครับมีช่องแอร์นะสามช่องไม่ใช่สามตอนสามช่องนะครับผมเอานี้เอาไว้เป่าให้ไปข้างหลังส่วนอีกสองข้างเอาไว้เป่าแถวที่สองนะก็สามารถปรับแรงลมได้สามระดับนะครับผมเป็นแบบเลื่อนอย่างนี้เป็นแบบโบราณโบราณหน่อยนะแบบเลื่อนเอานะก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคมีช่องแอร์ให้นะครับไม่ร้อนนะฮะแอร์เย็นเร็วมากแล้วก็ส่วนแถวที่สองเนี่ยไม่มีปลั๊กชาร์จแบตให้ ไม่มีไม่มีเลยไม่มีจริงๆนะฮะไม่มีอะไรเลยนะครับผมเน้นนั่งโดยสารอย่างเดียวนะฮะเน้นเดินทางอย่างเดียวพูดตรงๆนะครับปลั๊กไฟไม่มี นะมีที่วางแก้วน้ำให้อย่างเดียวที่พักแขนตรงกลางไม่มีนะครับแต่มีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะเอาไว้ใส่เอกสารใส่ซองอะไรก็แล้วแต่นะฮะมีให้ใส่นะครับแล้วก็มีที่ปรับสวิตช์กระจกที่ประตูนะฮะที่พักแขนตรงประตูก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปนี่เคาะป้อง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 เลย อ่ะนะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะวัสดุก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ารถเน้นประหยัดนะต้องพูดอย่างนี้รถเน้นประหยัดนะครับผมก็ประมาณนี้แหละเป็นรถที่เน้นนั่งอย่างเดียวนะครับไม่ได้เน้นหรูหราไม่ได้เน้นออปชั่นอะไรเลยนะฮะอ่ะทีนี้แถวที่สองขอจบเพียงเท่านี้นะครับไปแถวหน้าต่อครับ เรามาแถวหน้านะครับผมไอ้เดี๋ยวขอก่อนขึ้นก่อนขึ้นลืม เบาะนะครับสภาพเบาะเนี่ยเดี๋ยวต้องมีการเสริมฟองน้ำให้นะเราไม่ได้ขายสภาพนี้นะคือฟองน้ำมันเสียรูปแล้วเห็นป่ะมันมันไม่คงรูปเดิมแล้วนะมีรอยผ้าแบบเป็นขุยมีรอยยับของผ้านะฮะเนี่ยฟองน้ำเดี๋ยวต้องไปเสริมฟองน้ำแล้วก็ซ่อมบำรุงให้ใหม่นะครับอันเราไม่ได้ขายสภาพนี้นะแล้วก็ทำความสะอาดให้ใหม่เพราะว่ามันมีคราบน้ำคราบสกปรกอะไรต่างๆนานานะเดี๋ยวต้องทำความสะอาดให้ไม่ได้ขายอย่างนี้อยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคนี่คือสภาพของเบาะนะครับมาดูออปชันบ้าง ในส่วนของฟังก์ชันนะคือจะจบเร็วมากถ้าเราพูดนะฟังก์ชันไม่มีอะไรมากนะครับผมพวงมาลัยสามก้านเป็นยูริเทนไม่มี multifunction มีถุงลมนิรภัยให้คู่หน้านะครับหน้าปัดเรือนไมล์มีแค่สองวงนะวัดรอบวัดความเร็วแล้วก็หน้าจอแสดงพวก trip A trip B นะครับผมแล้วก็นาฬิกาดิจิตอลส่วนตรงกลางนะฮะเป็นช่องแอร์สองช่องนะครับถัดลงมาเป็นวิทยุเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี นะครับผมต่อบลูทูธไม่ได้นะเป็นเครื่องเล่นสองดินนะอยากได้หน้าจอไปเปลี่ยนเอาได้ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางตรงนี้นะฮะคอนโซลตรงกลางตัดกัดลวดลายให้มาเป็นลายกราฟิกสวยงามนะเป็น texture แบบขรุขระด้วยนะฮะก็ดูเท่ดีนะครับในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะฮะเครื่องปรับอากาศมีแค่สองวงเท่านั้นคือปรับแรงลมปรับได้สี่ระดับปรับน้ำยาแอร์แค่นี้หมดแล้วฟังก์ชัน หมด <laughs> เร็วอะ เร็วอะเออหมดแล้วจริงๆมีแค่นี้จริงๆเนี่ยฟังก์ชันโดยรวมหมดแล้วนะฮะนอกนั้นก็คือช่องเก็บของจิปาถะนะครับผมอย่างนี้ ช่องใส่พวก เปลือกลูกอมเปลือกขนมเล็กๆน้อยๆนะฮะสามารถเอาไปถอดเอาไปเทข้างนอกได้นะครับปลั๊กไฟหนึ่งตำแหน่งนะฮะด้านหน้าเอาไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์หรือว่าติดกล้องหน้ารถนะครับคันเกียร์นะฮะเกียร์สี่ speed นะครับผมอ่าเกียร์สี่ speed ที่เรารู้คุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีใน Vios ก็ใช้แบบนี้นะฮะถัดขึ้นมานะครับเบรกมือนะฮะเป็นแบบธรรมดานะครับผมหุ้มด้วยยูริเทนนะฮะใช้งานง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดปุ๊บแล้วก็ปล่อยลงนะอันนี้คือปลดล็อกเบรกมือถ้าคุณจะดึงเบรกมือก็ดึงกลืดขึ้นมานะครับผมง่ายมากนะครับ หมดแล้ว แล้วก็เก๊ะก็ด้านหน้าเออเก๊ะด้านหน้าอีกอันหนึ่งนะเอาไว้ใส่ของนี่ไม่ได้ใหญ่หรอกใส่แค่คู่มือเอกสารประกันภัยก็เต็มแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะส่วนด้านบนช่องแว่นตาไม่มีมีแค่ไฟส่องสว่างให้นะฮะไฟส่องสว่างดวงเดียวด้วยที่บังแดดก็เป็นที่บังแดดง่อยๆนะฮะมีกระจกให้อันหนึ่งตรงนี้กระจกนี่แล้วก็มันเป็นแบบเคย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 นั่งรถพวกโซลูน่าหยดน้ำไหมโซลูน่ารุ่นแรกอะ ไอที่หุ้มเบาะมันอะเนี่ยวัสดุเดียวกันเลย มันจะเป็นแบบมันจะหนังก็ไม่หนังมันจะพลาสติกก็ไม่พลาสติกอะมันเป็น พี วี ซี เออ พี วี ซี เนี่ยนี่นะคือ พี วี ซี นะครับผมด้านในก็เป็นฟองน้ำนะฮะหลังคานะครับผมเป็นผ้าสำลีนะครับเป็นผ้าสำลีนะอย่าให้โดนน้ำนะครับผมอ่านี่นะแล้วก็ เสียงก็ค่อนข้างป้องแป้งนิดนึงนะครับประมาณนี้นะคือถ้าสายเน้นใช้งานอ่ะคือเหมาะสมนะรถเนี่ยปีใหม่นะถือว่าไม่เก่านะปี สองพันสิบสาม นะครับเลขไมล์แสนสามสภาพนี้นะฮะราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะฮะถ้าสายครอบครัวไม่ได้เน้นฟังก์ชันนะครับเน้นใช้งานเป็นหลักเป็นรถที่คุ้มมากต้องบอกอย่างนี้เป็นรถที่คุ้มมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาคุณใช้ไปก็แค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คของเหลวเช็คหม้อน้ำคือแค่นั้นจริงๆนะฮะหรือว่าถ้ามันเกิดต้องมีซ่อมใหญ่จริงๆก็ถือว่าราคาถูกมากๆเทียบกับรถทั่วไปนะ Avanza เนี่ยซ่อมโคตรถูกเลยนะอะไหล่บางตัวก็สามารถแชร์กับ Vios ได้อะไหล่บางตัวสามารถแชร์กับรุ่นอื่นๆได้นะครับคือเป็นรถยนต์ที่อะไหล่เยอะนะแล้วก็วัสดุที่ให้มาเนี่ยอาจจะดูป้องแป้งไปหน่อยอาจจะดูแบบเกรดต่ำไปหน่อยแต่ข้อดีของวัสดุแบบนี้คือดูแลง่ายนะครับมันไม่ได้พังกันง่ายๆนะพวกพลาสติกพวกนี้เช็ดทำความสะอาดก็สวยแล้วนะฮะไม่ต้องมานั่งฟอกไม่ต้องมาลงน้ำยาไม่ต้องมาเสียเงินกับพวกครีมบำรุงรถอะไรต่างๆดูแลง่ายมากนะครับผมแค่ดูดฝุ่นลงแว็กทำความสะอาดก็สวยเหมือนใหม่นะครับผมอันนี้คือจุดเด่นจุดดีของ Avanza นะคืออย่าไปมองว่าเฮ้ยฟังก์ชันไม่มีเลยอ่ะมันจะไปสู้กับคู่แข่งใครจะไปซื้อคือมัน รถมันมีจุดขายของเขาคุณต้องมองจุดขายของเขาก่อนแล้วก็มาเทียบกับความต้องการของเราว่าเหมาะสมหรือเปล่าคันนี้เหมาะสมกับคุณไหมถ้าคันนี้ไม่เหมาะสมลองไปมองรุ่นอื่นนะครับผมอ่ะก็จะเป็นลักษณะนี้นะโอเคเดี๋ยวออกไปสรุปด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า Avanza คันนี้นะครับผมต้องบอกว่าถ้าคุณเป็นคนที่เน้นฟังก์ชันใช้งานนะเน้นอะไรที่มันทันสมัยนะไม่ตอบโจทย์คุณหรอกนะฮะเพราะว่าออปชันอะไรต่างๆมันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับผมแต่ว่าจุดขายจุดเด่นของ Avanza จริงๆแล้วคือการใช้งานนะถ้าคุณซื้อไปเน้นโดยสารเน้นขนของนะคันนี้คือจะเป็นรถที่ตอบโจทย์คุณมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ดูแลง่ายมากดูแลโคตรง่ายนะฮะซ่อมบำรุงนี่คือแบบโคตรถูกอ่ะเอาจริงๆนะถูกมากๆนะครับเพราะว่าอะไหล่อะไรต่างๆเนี่ยมันหาได้ง่ายสุดๆไปเลยนะครับผมก็อันนี้คือ Avanza นะครับ หนึ่งจุด ห้า จี นะปีโมเดล สองพันสิบสาม จด สองพันสิบสี่ เลขไมล์ หนึ่ แสนสามหมื่น กิโลนะครับกุญแจมี สอง ดอกมีคู่มือการใช้ให้นะฮะอันนี้คือครบจากศูนย์มาแล้วก็มีแค่นี้นะครับผมถ้าคุณต้องการจะเช็คประวัติก็ต้องเอาตัวถังไปเช็คกับทางศูนย์โตโยต้านะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หรือแวะมาชมคันจริงมาทดลองขับมาลองนั่งคันจริงได้ที่โชว์รูม ห้าสิบ วัดถนนราชพฤกษ์นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ